ที่โรงพยาบาลชายแดนฝั่งกะลา วันนั้นอากาศร้อนจนยุงยังขี้เกียจบิน หมอศักดิ์หมอหนุ่มสายฮากำลังนั่งแทะไก่ทอดกับพยาบาลหลังวอร์ดเลิก อยู่ดีๆ ก็มีเสียงเอะอะโวยวายหน้าห้องฉุกเฉิน ใครจะคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนโรงพยาบาลกะลาไปอีกนาน ยายจำปา นักเดินข้ามแดนตัวแม่กับหลานชายทองดี เดินลากขาเข้ามา ยายทำหน้าเจ็บปวดแบบดาราตัวแม่ ส่วนทองดีทำหน้าซีดเหมือนเพิ่งโดนหวยกิน เจ้าหน้าที่เห็นรีบวิ่งมารับ ถามว่ายายเป็นอะไรมาคะ ยายจำปาตอบว่าเจ็บท้อง เดินมาจากฝั่งโน้น ข้ามแดนมาตั้งไกล หวังพึ่งหมอกะลา ทีมงานงง ถามต่อว่ามีบัตรอะไรมาไหม ยายหยิบหวยเขมรออกมาแทน พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หวยใบนี้เบิกได้ไหมลูก หมอศักดิ์ได้ยินแล้วถึงกับสะดุ้ง แต่ด้วยความเป็นหมอสายมนุษยธรรม เลยรีบตรวจให้ ยายทำไมไม่ไปหาหมอฝั่งโน้นล่ะ ยายจำปาทำหน้าจริงจัง ฝั่งโน้นมีแต่หม้อไฟ ยาแผนโบราณเอาไม่อยู่ หมอกะลานี่แหละดีสุด ทองดีเสริม ที่นี่มีไวไฟฟรีด้วย หลังตรวจเสร็จ หมอถามเสียงอ่อน ยายมีเงินค่ารักษาไหม ยายส่ายหน้า ทองดีทำหน้าตึง เงินหมดตั้งแต่โดนหวยกิน ทีมงานโรงพยาบาลกรอกตา เอาน่า สุดท้ายก็ต้องควักงบสำรองซึ่งมาจากภาษีชาวกะลาอีก พอหายดี ยายจำปายิ้มหวาน หอบข้าวสารมาฝากหมอ ส่วนทองดีแอบเหล่สบู่เหลวในห้องน้ำจนพยาบาลต้องยืนเฝ้า หมอศักดิ์แอบบ่น ของฟรีกะลามันดีจริงนะเนี่ย และจู่ๆก็มีข่าวด่วน ฮุนเซนประกาศปิดด่าน ห้ามชาวเขมรข้ามฝั่งมารักษาที่กะลา ยายจำปากับทองดีได้แต่มองรั้วชายแดนอย่างงยๆทองดีพูดเสียงเบา คราวนี้คงต้องบายบายสบู่เหลวกับไวไฟกะลาซะแล้วละยาย ยายจำปาถอนหายใจ กลับไปกินยาแผนโบราณเหมือนเดิมลูกเอ้ย โรงพยาบาลกะลาเงียบเหงา หมอศักดิ์นั่งถอนหายใจปนโล่ง วันนี้ไม่มีใครมากวน ภาษีกะลาคงได้พักหายใจบ้าง ข้อคิดสุดท้าย ของฟรีกะลา ใครๆก็อยากได้ แต่พอเพื่อนบ้านปิดด่าน ของฟรีก็ต้องพักเหมือนกัน